ทางด้านจาก
ครับยังไงก็อย่าลืมกดฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ
พิจิตร น้ำเงินจากกำแพงเพชร ยอดมวยจากเมืองชาละวัน ของทวีคูณ ค่ายเกียรติชาละวัน ส่วนน้ำเงิน แน่นอนครับ มากันสามสี่ตัว มวยหญิง มวยชาย แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายตัวนี้แหละมาแล้วเมื่อกี้ก็กิน
สามารถดูย้อนหลังได้ช่องทาง YouTube นะครับ
เหลือเงาผมก็จบสุดท้ายแต่สุดท้าย
เป็นทีวีเค
กลายเป็นมนโทนั่งแท่น
เหมือนกันครับผม
ไม่ออกจากมุมเฉย รอสักครู่ครับท่านผู้ชมคู่ท้ายแล้วครับ มาดูการไหว้ครูของทางด้านฝ่ายแดง เมืองงามเกียรติชาละวัน ส่วนน้ำเงินคมพยัคฆ์ สอสมชาย โอ้โหดูโครงสร้างรูปร่าง โชว์ถึงกล้ามเนื้อ ถึงการฟิตซ้อม และถึงสีเสื้อ ค่ายเกียรติชาละวัน ส่วนน้ำเงินดูหน้าคล้ายๆกับ คล้ายๆตัวที่ไม่ลุกจากเก้าอี้เมื่อกี้เลย โครงสร้างรูปร่างหน้าตาคล้ายกันด้วย ของ สิริสวท ไอ้ทิศเดี๋ยวจะเหลือแกสองตัวนะไหว้ครูนานนะ คู่ท้ายแล้วด้วยเขาจะไปกันหมดแล้วลูก โอเค บอกทยอยเดินกันไปแล้วนุ่นไล่ตังแล้วก็ไปแล้วไม่คืนแล้ว เอาแล้วที่มุมไฟบอกยกมีปัญหากันแล้วเรื่องตัง เอาจำไม่ได้อีกเล่นไรอะ เดี๋ยว เอา แกมืออะไรยังไม่รู้กันเลยเดี๋ยวก็ เล่นมวยทีเดียวกันมาแล้วถึงเวลาได้ตังค์แล้วก็ตัวเดียวกันนะจบเลย เออเล่นมวยตัวเดียวกันนะจบเลย <laughs> ยังถามว่ากูเล่นกับมึงแล้วมึงเล่นอะไร เห็นเรื่องเรา แข้ง เมืองลบ คมพยัคฆ์ ทีบ แดงพิจิตร น้ำเงินกำแพงเพชรถีบ ก็บางทีบางครั้งการบรรยายอาจจะมีหยอกเย้าก็เซ้าแย่เพื่อคลายเครียด เพราะว่ามวยรายการวันนี้ถือว่าเครียดเต็มที่แล้วครับ พยายามจะพูดให้คลายเครียดบ้าง บางครั้งวาจาจะไม่สุภาพอาจต้องขอกราบประทานอภัยผู้ชมที่ที่มาชม ว่าโฆษกอาจจะพูดเล่นพูดหัวเยอะไปหน่อย ก็กราบประทานไว้หน้าที่นี้ด้วยครับกับผมทีมงานธนูดาราผู้บรรยาย จากจังหวัดอุตรดิตถ์ เจาะขาขวาคืนเข้ารวบจับ ขยับตี ไม่หนีครับน้ำเงินไม่หนีคมพยัคฆ์ไม่หนีซ้ายแข้ง ถีบตบ เมืองรบคมพยัคฆ์ตี รวบอ้าวโอ้โหเฮ้ยเก่งว่าเฮ้ยเก่งว่าเฮ้ย น้ำเงินไม่ธรรมดาแน่ เอาแล้วพวกเราเอาแล้วเอาแล้วเจาะ เจาะเอารวบรวบรวบปุยปิดปิดซวกเอาตี เออจะกระดือยเอาปิดหักหักหักจึกเอาเอาแล้ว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  เอาแล้วเอาอีกแล้ว มาก่อนอีกแล้วสปีดออกตัวเร็วอีกแล้ว ยกที่หนึ่ง ไม่ถึงเปรี้ยงติดการด เยอะ ขยับเข้ามา เมืองรบเกียรติชาละวัน เทป จบยกที่หนึ่ง เอาอีกแล้วพวกเราสปีดแรงมาอีกแล้ว เอาไหมดิโว้ย คู่ท้ายแล้วด้วยไม่มีแล้วนะ หมดแล้วหมดเลย โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเก่ง รายชื่อบริการสนับสนุนยังเหลือครับ คู่สุดท้ายแล้วนะใส่กุญแจมือไว้เลย จบแล้วจบเลย ไม่มีต่อแล้วคืนนี้หมดแล้ว เออ ถ้าเล่นเล่นเฉพาะพวกกันเองอย่าไปเล่นพวกแปลกหน้าเดี๋ยวมันจะหายตัวเข้าเพราะพวกเราก็ลูกหลานท่านพ่อ นเรศวรครับเราก็มีดาบกันได้ชักกันมาไง พี่เลี้ยงลง เออ มา เมืองรบคมพยัคฆ์ โอ้วันนี้สัญญาณคลื่นโทรศัพท์ผมใช้ไม่ได้เลยครับ ไม่มีโอกาสได้ไลฟ์สดไปให้ทางบ้านได้ดูแถวอุตรดิตถ์แถว ที่เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศที่รอดูไลฟ์สดอยู่ไม่ได้ชมแม้แต่คู่เดียว ขวางเมืองรบตี คมพยัคฆ์ตี เล่งจึก เออเป็นมวยนะครับไม่ใช่ไม่เป็นนะ ไม่ใช่เอาปลาร้าปลาเจ้าผีเน่าหลวงปู่มาให้ดูนะน้ำเงินนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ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 จึกเอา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 ยังไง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 จึกเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว สปีดออกตัวแรงอีกแล้ว สปีดออกตัวแรงอีกแล้วทางด้านของคมพยัคฆ์ เมืองรบขยับเข้ามา แข้งเจาะ ขวางรวบ โอ้ไปกันไม่ได้อีกปล่อยมือ เจาะขาเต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 ะคืน รวบหืบ เบ็ด หัก หักเอาแล้วเอาแล้ว เอาอีกแล้ว แต่ปัญหากลัวว่าจะไม่ออกจากมุมอีกเนี่ย อาวุธมันมาเหมือนกัน ของสิริสวทเลย ใกล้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 เยอะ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 ใครใครใครปักใครโครงเมืองลบคมพยัคฆ์คมพยัคฆ์ จึกตีเมืองลบ เมืองลบอ่ะผมพยัคฆ์ ดันตีเชือกแยก ไม่ง่ายอีกแล้วครับท่านผู้ใหญ่บุญจงกับผู้ใหญ่พยุงบอกไม่ง่าย ค่ารถค่าแชร์ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวแม่บ้านวันพรุ่งนี้กระจัดกระจายกันอีกแล้วยืดเชือกตีเมืองรบ คมพยัคฆ์แทง ขยับขวาหลุดสายเจาะจิ้มลำตัวเชือกตี ล็อก หักทิ้ง เอาแล้วเอาแล้วคู่สุดท้ายด้วยเด้อ รวบเออเชือกตีเมืองลบ หักหักมาเป็นไอ้โปเต้อีกแล้วพวกเรา ไอ้คงพยักมาเป็นโปเต้อีกแล้ว แล้วหน้าตาก็เหมือนกันด้วยเอา เยอะ ตบ ไม่โดนรวบ แยก เฮ้ยยกไหลวะเนี่ยไอ้ทิศ แล้ว เวลาไม่ขึ้นเนาะ ไฟขาดบอกกันด้วย ฉึกแข้งเมืองรบ ตี หักทิ้งเอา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  ไอ้เมืองงาม เอาแล้วพวกเรา คมพยัคฆ์ ไม่ใช่เป็นไอ้โปเต้กันนะไม่ออกจากมุมอีก เออ เอาให้ดีเอาให้ดี เพิ่งสองยกเองหนึ่งเหลืออีกสามยก ใส่กุญแจข้อมือเลย ล็อกไว้เลยเสื้อสีอะไรจำไว้ เพราะพวกเราก็ลูกหลานวีแล้วมันผู้กล้า จะได้ชักกันมังกระดาบอะ คู่ท้ายแล้วด้วยฮะ แต่ประตูตอนนี้เขาไม่ลื้อกันสังกะสีที่ออกทางเดียวยังจำกันได้ ทางในสองนอกหนึ่งทางล่างสามสี่ห้าว่าไป กฎกติกามวยไทยตอนนี้เปิดโอเพ่นเหมือนเดิม พี่เลี้ยงข้างในสองข้างนอกได้อีกหนึ่งข้างล่างได้เป็นสิบ ถ้าไม่เกรงใจคนดูข้างๆ โอ้โหสรุปบอกตรงๆเลยว่าเสีย ไม่เสียได้ไงเล่นมวยต่อ โอ้โหผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เทาบอกเตะขาดิเตะขาดิผู้ใหญ่ขึ้นมาเตะเองสิ ยกที่สาม เมืองงามเอาซ้ายคมพยัคฆ์ เมืองงามตี คมพยัคฆ์เสียบเมืองงามตี เอาล้มทั้งคู่ได้เปรียบเสียเปรียบดูกันเอา เข้ารวบตีเมืองงามตีเมืองงามเมืองงาม คมพยัคฆ์ขวาง แยก แข้งซ้ายเมืองงาม ถีบคมพยัคฆ์ รวบพื้นเชิงเอาหักทิ้ง เดิน แข้งซ้ายเมืองงามหักทิ้งคมพยัคฆ์ สับรวบ ขวาง ดึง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 แยก แยก เร็ว เสียบเชือกตี เอา ยังไง ยังไงยกสามแล้วเร็วแข้ง รวบปื้อเผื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 อ เพเอาไม่ถึงอีก แทง ตี เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปกันเป็นน้ำปลาตาคนแบกกุ้งอีกแล้ว เดินเข้ามาเมืองงาม เกียรติชาละวันตบซ้าย ขวาง อ้าว ไม่ได้โดนอะไรครับ แข้ง ชึกเมืองงาม ล็อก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 หัวห้อยไปแล้ว เป็นสไปเดอร์แมนไปแล้ว แทง เอาโดนแล้วคราวนี้โดนแล้วไอ้ทิศเอาไอ้ทิศเอาเฮิบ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  วางทิ้งไว้ตรงนี้ กองไว้ตรงนี้ ลุกขึ้นมาใหม่ แทงซ้ายตีซ้าย พอ I know it's like dinner วันนี้งดอาหารค่ำ จบครับท่านผู้ชม เคลียร์เงินกันก่อนค่อยกลับนะครับจบแล้วครับ กับการแข่งขันของศึกมวยไทยมหากุศลพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้วาจาใดที่ไม่สุภาพต้องกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้พบกันใหม่ครับ
เป็นแรงใจให้ผมดัง
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม